พี่เอค่ะครบรอบกาล่าค่ะสำหรับอนงค์ค่ะพี่ขาอืมเป็นไงบ้างครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้วันนี้ดีใจมากครับที่ทุกคนมา มาเป็นสักขีพยานงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องอนงค์นะครับวันนี้มาเยอะแยะมากทั้งแฟนคลับหลายๆคนเลย
เกินคาดเกินคาดใช่ไหมคะพี่เอส
ดีใจมาก เกินคาด เกินคาดไหมไม่เกินคาดครับเพราะว่าน้องๆเขามีแฟนคลับเยอะอยู่แล้ว
เหนียวแน่นเออ
ใช่เหนียวแน่น
ทำทำไมถึงเลือกเป็นหนังผีแบบแนวนี้ครับพี่เอขา
ผมเนี่ยคิดพล็อตหนังเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยก็จริงๆแล้วไม่ได้คิดว่าเป็นหนังผีเลยครับเป็นหนังเป็นหนังรักที่คนรักกับผีคือ หนังหนังของผมเนี่ยมักจะเป็นเรื่องของรักที่เป็นข้ามเส้นเพื่อนรักกันนักสืบกับเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ยและอันนี้ก็คือคนกับผีก็คือเป็นรักข้ามเส้นที่ข้ามแบบเป็นเส้นที่ใหญ่มากเรียกว่าเป็นเส้น
อืมเส้นใหญ่
ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่มาก ก็เลยอยากรู้ว่าผมอยากรู้เองว่าถ้าเรารักคนที่เหมือนเหมือนจะเป็นไปไม่ได้มัน
ล่ามภาษามือ
อันนี้คือตรง
มันจะเป็น
พอแล้วพอแล้ว
ภาพตรงตรงไหมตรงไหม
ลากภาษามือเดี๋ยวเมื่อยเดี๋ยวเมื่อย
แจ็ครู้สึกไงบ้างแจ็ค
หยิงแล้วพอไปหยิง
ยิง
แล้วทำไมถึงต้องเป็นจีอะคะ
จีโบครับ คือจริงๆแล้วผ่านการ casting แล้วก็จีรู้จักก่อนแล้วจีรู้จัก ไปเล่นด้วยกันแล้วก็รู้สึกว่าเขาเหมาะกับบทเขาน่ารัก ส่วนโบเนี่ยส่วนโบเนี่ยเห็นจากการสัมภาษณ์กับผู้พี่ๆนั่นแหละ
อืม
สัมภาษณ์แล้วเขาแบบเฮ้ย ดีดีเนอะผู้หญิงคนนี้มันตลกดีแล้วมันก็ไม่ค่อยกลัวอะไรมันก็พูดไปเรื่อยๆเปื่อยๆเออแล้วก็น่ารัก
ดี
อ่ะแล้วถ้าพูดถึงการแสดงล่ะเขาดีไหมหรือมันยังไง
ดี
การแสดง
การแสดง ไม่แบบมาร่วมงานไงก็ต้องแบบเออ
การแสดงดีอยู่แล้วการแสดงจริงตอนแรกไม่รู้นะไปเปิด YouTube ดู
สะเทือนใจ
เอ้ยมันเล่นเก่งนี่น่ะแล้วก็น่ารัก
เขาเป็นนางเอกเขาเป็นนางเอกนะ
เพิ่งรู้เนี่ยเพิ่งรู้ตอนนั้นแหละ
เปิด YouTube ด้วยนะ
ใครมาวะ เสียงดัง
อ่ะอ่ะแล้วแล้วฝั่งนู้นล่ะ
แล้วแล้วฝั่งนู้นนะคะทำไมถึงเป็นอ่ะ
ฝั่งนู้นล่ะพี่เอสฝั่งนู้นสามคน
เนี่ยเหรอสามคน
ทำไทย
อย่างอันนี้เป็นเด็กเส้นอยู่แล้ว
อ่า
ฝนเนี่ยฝนรู้จักกันแล้ววันแรกที่เขาเจอผมมาเขาด่าผมเลยผมก็เลยชอบ
อ่า
ด่าว่า
คือมันเป็นคน
ด่าว่าประโยคว่าอะไรคะ
ไอ้หน้าจี
อ๋อ
ด่าไว้หน้าจี
ตอนนั้นรู้สึกยังไง
ว่าหน้าหล่อแล้วสิ
มันใช้
คะ
ครับพี่เอส
คำนั้นเหรอคะ
ไม่น่าใช่นะคะคุณพี่
ส่วน timethai เนี่ย casting มาตอนแรก คิดว่าเป็นคนคิดว่าตอน casting มันดูตลกไง แล้วก็ปัญญาแล้วก็ปัญญาอ่อนแล้วพอมาดูเทปแคไอ้เทปพวก YouTube พวกเพลงอ่ะเฮ้ยมันคนเท่นี่ว่ะ
อ่า
อ่า
มันคนเท่
อ่า
ตึงเลย ตึงเลยซะด้วย
อ่ะ แล้วพี่เอสนับไหมว่านักแสดงเรื่องนี้มีทั้งหมดกี่คนที่มาร่วมงาน
นักแสดงทั้งหมดเหรอครับโอ้เยอะมากมีแก๊งเด็กแว้นอีกมีน้าพวง แล้วก็มีแขกรับเชิญที่เห็นกันมาในตัวอย่างมีซันนี่มีพีค แก๊งโฟอีฟต่างๆมากมาย
อืมทำไมมันต้องใช้บุคลากรเยอะขนาดนั้นครับ
ครับ เพราะว่า เอาไว้ตัดตัวอย่าง
<laughs> นี่แขกเหรอนี่แขกเหรอ
เออ เอาไว้ตัดตัวอย่าง
ตรงๆเลย
ใช่ใช่
อย่าไปบอกเขาหมดดิพี่
อ่า
รอรอ
อย่าไปบอกเขาหมด
พอตัดปุ๊บคนจะได้รู้สึกว่าโอ้โหแขกดาราเยอะ
อ่า
ไม่ไม่ไม่คือพอมีการหลอกผีเราก็อยากให้แขกรับเชิญมาเยอะๆความจริงอ่ะอยากได้อีกเพียบเลยแต่ว่าคิวไม่ได้
อ๋อมีต้าหนึ่งด้วย
เอามีต้าเหนิงไงต้าเหนิง
อ่า
ต้าเห เป็นศัตรูหัวใจกับอนงค์
อ่าอ่ะงั้นให้พระนางอ่ะขยับมาค่ะเป็นยังไงบ้างประกบคู่ครั้งแรก
อ่ะ มา คุณโบเมลดาด้วยความด้วยความที่เป็นหนังผีเรื่องแรกของคุณใช่ไหมครับคุณ
ค่ะ
ยังไงบ้างครับเรื่องนี้
happy มากเพราะว่าเพื่อนๆน่ารักทุกคนเลยค่ะพี่ๆก็คือน่ารักมากๆโคตรน่ารักเลยค่ะเรื่องเนี้ย
ต้องหลอกคุณจียากไหมครับ
หลอกยากไหมต้องให้ตีพูดเรื่องนี้ต้องต้องให้ผู้ชายพูดค่ะ
ผม
อาจีเป็นไงบ้างครับร่วมงานกับโบครั้งนี้
เต็มใจให้เขาหลอกนะ
โอ้โห
ร่วมงานกับโบครั้งนี้เป็นไงบ้างครับจี
ดีๆครับก็โบเป็น partner ที่ยอดเยี่ยมมากครับ แต่ว่าก็
แต่ว่าอะไร
แต่ว่าก็ดีทุกอย่างเรียบร้อยมาก
อ่าถือว่าดีถือว่ารอดหายใจคล่องละ
ใช่ ทุกอย่างราบรื่นครับผมสนุกสนาน
กลัวไหมครับเวลาเขาหลอกในแต่ละครั้ง
ไม่กลัวเลย ออกไปทาง คือมันขัดกับ character มากครับอนงค์กับโบอ่ะมันคือสุดขั้วคนละฝั่งอะไรอย่างเงี้ย มันเลยมันเลยทำให้ทุกอย่างแบบเฮ้ยน่ารักอ่ะ
เรียกว่าเป็นมิติมิติใหม่ของคนกับผีใช่ไหมครับคุณ
ใช่ค่ะคนกับผีจะรักกันได้ยังไงต้องมาดูที่เรื่องอนงค์นะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วนางเอก นางเอกตายอ่ะ
อืม
เอาเอาเหรอมัน
เฮ้ย spoil นะเนี่ย
ค่ะมันตายอยู่แล้ว
ตายตั้งแต่ตายตั้งแต่เริ่มเลย
มาทางนี้มาทางนี้ทางนี้บ้างค่ะ
อ่ะสามคนขยับมาค่ะสามคน
สามคนนี้บ้างค่ะสามคนนี้บ้างค่ะ
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะชิง
อ่ะคุณทำไทยครับ
อ่ะขยับเข้ามาอาชิงนาตาลาดแน่นอนสามคนนี้มาอ่ะ
ชิงกันตลาด
นาตาลาดแน่นอน
อ่ะลูกพี่เป็นไงบ้าง
อ่ะคนมันจะ
อ่ะเริ่มจากอ่ะ
มันจะมีความโบ๊ะบ้าขนาดไหนคุณสามคนอยู่ด้วยกันในภาพยนตร์เรื่องนี้
ดิฉันบอกมาประมาณสิบวิรีบรีบดู
เออ
เอา
ล้อเล่นค่ะทางเรื่อง
อืม
น่ารักสุดๆน่ารักจริงไหมคะ
ครับผมเราเป็นต้องบอกว่าลูกน้องของคุณอนงค์เขาแล้วเราเป็นผีที่ตั้งใจเป็นเรื่องแรกที่ผมไม่เล่นหยาบไม่พูดคำหยาบ
เราพูดได้แค่คำ
เออ
แล้วอึดอัดไหม
ว่า dialogue มีแค่นี้อะไรนะคะ
อะไรนะครับพี่
อึดอัดไหมอึดอัดไหมที่มันต้องพูดคำหยาบ
ด่าที่เหี้ยเลยพี่
อันนี้อันนี้คือพูดหรือว่าด่า
อันนี้ก็ส่งมาให้
อ๋อส่งมา
ไม่แต่อยาก
คณะเดียวกัน
แต่อยากให้ไปรอดูนี่คนนี้เขาเป็นไฮไลท์ของเรื่องนะ
นี่อยากจะบอกว่านางเอกจริงๆไม่ใช่อนงนะ เป็นกล้อง
อเล็กอเล็กอเล็กโบอยู่นี่
อันนี้ไม่รู้บอกได้มากขนาดไหนแต่จริงๆนางเอกอะเป็นผม
อเล็กอเล็ก อเล็กมอง
ใครมาเชียร์ใครมาเชียร์
ว่าจะพูดแล้วนะ
เออจริงๆมันเป็นอย่างนี้
อเล็กมองโบ
งั้น
แป๊บเดียวเออ
สงสัยในเรื่องเนี้ย
ตีถอดเสื้อ timethai ถอดเสื้อไหมคะ
ยิ่งกว่าถอดเสื้อเอางี้ยิ่งกว่าถอดเสื้อคุณพี่ หนูพูดเลยนะว่า timethai ยิ่งกว่าถอดเสื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยอย่า spoil อย่า spoil
อย่า spoil อย่า spoil อย่า spoil
โคตรขยี้จุดติ๋ง
อ่ะแล้ว
จุดติ้งคืออะไรวะ
อะไรพี่
อ่ะแล้วพอคุณฝนมาเล่น
ก็ไปรอดูต้องรอดู
มาเล่นเป็นนักแสดงท่านหนึ่งเป็นยังไงบ้าง
หนูเป็นนักแสดงใช่ไหมคะเรื่องแรกใช่ไหมคะตอนแรกบอกพี่เอ็ดไปแล้วว่าอยากเล่นหนัง
เออ หนังเลยนะ
อย่างนี้
หนังผีแหละ
พี่ก็อยากเล่นเหรอ
แต่เขาว่าแต่เขาว่าเสียงมันดังไงมันอยู่ในผับเขาก็เลยเข้าใจว่าเราอยากเล่นหนังผี
อ่าอ่า อ่า
แต่จริงๆเราไม่ใช่
อ่า
ผิดประเด็นไปหมด
ประกบกับโบเมลดามีความหนักใจไหมคะ
ก็ไม่ค่อยหนักใจเท่าไหร่นะคะเพราะว่าแบบว่า
ความจริงแล้วความจริงแล้ว
เออ
ความจริงแล้วคือความจริงอ่ะเป็นอนงแต่วันนั้นตกบันได
ทำไมคะ
ก็เลย
อนาถ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งมันชื่อเรื่องอนาถ
ไม่ใช่อนง
ไม่ใช่อนง ค่ะอยากให้ดูกันเยอะๆค่ะสนุกจริงๆค่ะ
อ่ะ
จ๋า
พี่
พี่เลยนะ
สรุปเป็นหนังผีหรือหนังตลก
มาฝากอะไรครับ
ค่ะไม่ได้เสพนะคะขายอย่างเดียวค่ะไม่ได้เสพ
ฝากหน่อยพี่
ฝากคุณโบบ้างคุณสี่บ้างฝากนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
อันนี้มึงคืออะไรสิงห์เหรอ
ไม่เป็นกระเป๋า
อ๋อ
มี
spoil ผ่าน
ตรงกับวันหยุดด้วยมาดูกันเยอะๆ
ครับ ผมกับนักแสดงทุกทุกคนนะครับอยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมภาพยนตร์ไทยทุกท่านนะครับมาชมภาพยนตร์เรื่องอนงค์ในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้นะครับเป็นวันแรงงานนะครับ เราไม่ใช้แรงงานคนแต่เราใช้แรงงานผีได้นะครับเพราะว่าผีจะหลอกพวกคุณ ทั่วประเทศเลยแต่ว่าผีที่น่ารักไม่ต้องกลัวเลยนะครับก่อนจะ อันอันขอฝากว่าขอฝากว่าหนึ่งพฤษภาคมไปดูกันทุกคนนะครับก่อนจะจากกันไปพวกเราแห่กันสักหนึ่งที
ดีครับพี่
แล้วก็พูดว่านะน่ากลัวไม่จ้าด้วยนะ
โอเคแห่แล้วนะ
พร้อม หนึ่งทันไทย
ให้รอรออยู่นี่รออยู่
เคยทำมาแห่
รออยู่
ซ้อมดิ
แม่ทำไมรออยู่รออะไร
หนึ่งสองสาม
แห่
น่ากลัวไหมจ๊ะ
เย้ขอบคุณค่ะ
หนึ่งพฤษภาคมนะครับอย่าลืมนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนครับ
ฝากด้วยนะครับพี่ๆครับขอบคุณมากครับ